สวัสดียามเช้าครับทุกคน สวัสดีครับ ไว้บ้านเสร็จแล้วมาเจอกันนะครับ มาถึงสวนสนตอนเช้าครับท่านผู้ชม นี่ครับทิวสนเต็มเลย ทะเลยามเช้า ลมแรง ลมแรงดีดีมากเลยครับ อะไรครับคุณผู้ชม อ๋อได้เลย โอเค เปิดแล้ว ลืมของเลยครับ อ่า เชิญ เดี๋ยวพ่อสำรวจรถก่อน บืด ไปลงทะเลกันโน่นไปแล้ว วันนี้จะมาเป็นนักกีฬาตอนเช้าออกกำลังกายกัน เพื่อความสดชื่น นี่ครับ เรามาลงทะเลกันครับ โอ้โห คลื่นทะเลตอนเช้า ลมเย็น แล้ววันนี้ก็อากาศเย็นมาก นี่ คลื่นแรงดีมากเลยครับ เดี๋ยวขอขยายหน่อย ซูมหน่อย นี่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  โอ้ นี่ครับ ตอนเช้าก็มี อะไรอ่ะ มีคนเยอะนะ เขามาวิ่งกันแต่เช้าเลย มาออกกำลังกาย แล้วก็มา อะไรอ่ะ หาอากาศบริสุทธิ์กัน ที่นี่ นี่ครับ เรามาดูทะเลกันต่อนี้นะครับ มีทีมงานของเราเองนะครับ ท่านผู้ชม นี่เขามาวิ่งกันแล้วนะครับ อ้าว เชิบเชิบเชิบ <laughs> ต่อครับ ต่อครับ เชิญ นี่ครับ อากาศ ดี อากาศเย็น ลม ก็ ก็ถือว่าแรงนะ คลื่นก็แรง นี่มาวิ่งออกกำลังกายกัน อากาศดียามเช้ากัน ที่สวนสนครับ สวนสนปฏิพัฒน์ ที่หัวหินแห่งนี้นะครับ มาที่ทะเลตรงนี้กันครับ นี่ครับ คลื่นแรงดีนะครับ เอาทะเลสวยๆยามเช้าที่สวนสนแห่งนี้มาฝากกันนะครับ ฟังเสียงคลื่นก่อนนะครับ เสียงคลื่นคลื่นคลื่นขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้อากาศเย็นดีนะครับ นี่ครับเจอทีมงานสามคนอยู่ที่นี่แล้ว เขาออกกำลังกาย เจอกันแล้วครับ เจอกันแล้วนะครับ ออกกำลังกาย มีความเหนื่อยบ้างไหมครับเนี่ย หรือยังธรรมดา สู้ๆใช่ไหมครับ คุณคิม โอ้สองเด็ก เอาละ ก็สวัสดีส่งท้ายยามเช้าหัวหิน ไปก่อนนะครับ มาดูที่เคม เขาคือยังไงยัง ยังอะไรอะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
มัน
ยังหายใจอยู่หรือเปล่า
เออ มันตายอะ
มันนิ่งมากเลยอ่ะ
ลองโยนไปใส่มันได้ไหม
อ่า ดูไหม เออ นิ่งมากเลย
แต่มันยังมีน้ำรอบตัวมันอยู่นะ เลย
มาเจอแมงกะพรุนตอนเช้าครับผู้ชม นี่ครับ เรามาทะเล แล้วก็มาเจอคุณแมงกะพรุน ตอนเช้า
น่าจะตายแล้ว
ให้อาหารหรือโยนอะไรใส่เขา อ่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำ โอเค
ต้องรอน้ำมา
เราเจอกันแล้วนะแมงกะพรุน เราจะเก็บ ภาพจารึกคุณไว้ กับเราตรงนี้นะครับ บ๊ายบายเดินทาง เดินทางเลย นู่น แม่รออยู่ตรงนู้น ไปกันนะครับไปกันนะครับ ไปไหนพี่คิม หืม อะไรอ่ะ
รูปูยักษ์
ใครมาทำหลุม หลุมอะไรหลุมเก็บสมบัติอะไรดูที่ในรูมีอะไร ไม่มีอะไรเลย โอเค มาสวนสนกันวันนี้นะครับวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในโอกาส วันเกิดคุณธนพัฒน์ คุณธนพัฒน์และครอบครัวก็ได้เดินทางมากันที่หัวหินแห่งนี้นะครับ คลื่นลมดีครับเช้านี้ ที่สวนสนนี่ก็สวนสนเยอะจริงๆสม สมชื่อนะครับ ชื่อเต็มว่าสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ เคยมายังครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ นี่ครับ สวนสนทะเลสวย ที่หัวหินแห่งนี้นะครับ เดินเล่นเดินออกกำลังกายยามเช้า กับอากาศที่เย็นสบาย ที่สวนสนแห่งนี้ นี่ทีมงานครอบครัวนะครับ คุณคิม คุณ ชัญญาและคุณแม่ ธัญพัฒน์นะครับ สามคนผู้มาท่องเที่ยวยามเช้า ที่สวนสนเห็น หัวหินแห่งนี้ อะไรครับคุณคิม
ผมไม่ได้เด็ดเลยไง
อะไรเหรอคุณแม่ มีอย่าง ว่าวโลดคุณคิม มีอย่างไหม อืม